สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับครูศิริโชคนะครับ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ โรงเรียนวัดโพงามนะครับ ก็วันนี้เราก็อยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 8 เรื่องเศษส่วนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ภาคเรียนที่2แล้วนะครับ เป็นสัปดาห์แรกของเรานะครับ ก็ต้องเรียนในรูปแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้ว ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวรอแจ้งอีกทีนะครับ เราในภาคเรียนที่2นะครับ เราก็จะเริ่มเรียนกันด้วยเรื่องเศษส่วนนะครับ ซึ่งนักเรียนเคยเรียนมาตั้งแต่ตอนอยู่ป.3 แล้วนะครับ ซึ่งนักเรียนอาจจะลืมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับครูจะต้องทบทวนให้นักเรียน รู้จักเศษส่วนก่อนนะครับ คือ ฟื้นความทรงจำก่อนนะครับ ก็คือเศษส่วนเนี่ยก็คือการแบ่งนะครับ การแบ่งส่วนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ แบ่งส่วนให้เป็นส่วนละเท่าๆกัน เป็นชิ้นละเท่าๆกันอะไรก็ได้ครับ แต่นี้ครูยกตัวอย่างรูปกระดาษมานะครับ มีกระดาษสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส และก็วงกลมนะครับ ซึ่ง แต่ละส่วนเห็นไหมครับ ครูจะเขียนว่าทำไมครับ ส่วน เท่าๆกันเห็นไหมครับ ก็คือหลักการของเศษส่วนต้องเป็นส่วนที่เท่ากันทุกชิ้นนะครับ ถ้าไม่เท่ากันทุกชิ้นไม่ใช่เศษส่วนนะครับ มาดูครับนะ โอเค รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้นะครับครูแบ่งออกเป็น4ส่วนเห็นไหมครับออกเป็น4ส่วนนะครับ ส่วนที่1เนี่ยก็จะเรียกว่าก็จะเขียนว่า1ส่วน4ก็คืออ่านว่าเศษ1ส่วน4นะครับ ตัวบนคือเศษตัวล่างคือส่วนนะครับ เศษมาจากไหนคือ ชิ้นนี้1ชิ้นนะครับ เราจะเรียกว่าเศษ1นะครับ ส่วน4ก็คือรูปนี้แบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับข้างบนคือส่วนนั้นนะครับ ข้างล่างคือส่วนทั้งหมดนะครับ ว่าอันนี้คือ1ใน1ใน4นั่นเองครับ ตรงนี้คือ1ใน4ก็คือเศษ1ส่วน4ตรงนี้ไม่นับรวมฝั่งนู้นนะครับ ก็นับเฉพาะตรงนี้ก็เป็น1ใน4 1ใน4 1ใน4ก็เป็นเขียนแทนด้วยเศษ1ส่วน4ของแต่ละส่วนหมดเลยเห็นไหมครับ พอจำรูปร่างของเศษส่วนได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเรามาลองเรียนเรื่องเศษส่วนตรงนี้กันเลยครับ วันนี้เราจะเรียนกันทั้งหมด 2 เศษ2เศษส่วนแท้กับเศษส่วน เกินนะครับแล้วก็จะเรียนเรื่องการเขียน เศษส่วนเกินในรูปจำนวนคละนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเรียนยังไงครับครับให้นักเรียนรู้จักคำว่าเศษส่วนแท้ก่อนครับเศษส่วนแท้เป็นอย่างไรนะครับเศษส่วนแท้นะครับง่ายๆเลยนะครับดูสองรูปนี้นะครับ สองรูปนี้ครูระบายทั้งหมดกี่ส่วนครับระบายนะครับ1 2 3 4เพราะนั้น4อยู่ด้านบนนะครับเพราะว่าระบายทั้งหมด4ชิ้นก็จะอยู่ด้านบนนะครับส่วนตัวล่างไม่ได้นับตรงที่เป็นสีขาวนะครับห้ามผิดพลาดนะครับรอบนี้ครับไม่ได้นับตรงที่เป็นสีขาวแต่นับทุกชิ้นนะครับที่แบ่งเลยครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับก็เลยได้ว่าเศษ4ส่วน8นั่นเองครับนะครับส่วนตัวล่างนะครับระบายกี่ส่วน1 2นะครับก็อยู่ด้านบนครับ ส่วนตัวล่างไม่ใช่นับสีขาวนะครับไม่ใช่นับสีขาวแต่นับทั้งหมดที่แบ่งเลยครับก็คือแบ่งเป็นกี่ส่วนในรูปนี้เวลาเราจะเขียนส่วนนะครับเราไม่มองสีนะครับแต่ถ้าเศษเนี่ยเรามองสีที่ระบายนะครับส่วนตัวส่วนเราต้องมองทั้งหมดเลยครับนักเรียนต้องมองทั้งหมดว่าแบ่งเป็นทั้งหมดกี่ชิ้น1 2 3 4 5 6นะครับแล้วเราจะไม่เกิดความผิดพลาดนะครับส่วนเศษส่วนทั้งสองเศษส่วนนี้เราจะเรียกว่าเศษส่วนแท้ นะครับเศษส่วนแท้ก็คือเศษส่วนที่มีตัวเศษนะครับ น้อยกว่าตัวส่วนนะครับก็คือตัวบนนะครับ เศษนะครับเดี๋ยวกู เขียนเศษนะครับ เศษต้องน้อยกว่าส่วนนั่นเองครับ ถ้าเมื่อไรที่เศษน้อยกว่าส่วนนะครับเราจะเรียก <coughs> เศษส่วนนั้นว่าเศษส่วนแท้ก็คือดูค่าด้านบนนะครับถ้าค่าด้านบน น้อยกว่าเท่านั้นนะน้อยกว่าด้านล่างนะครับก็อย่างเช่นอย่างตัวอย่างแรกนะครับ1ส่วน8ก็เป็นเศษส่วนแท้นะครับ2ส่วน8ก็เป็นเศษส่วนแท้3ส่วน8ก็เป็นเศษส่วนแท้เศษส่วน8อยู่นู่นเนาะ5ส่วน8ก็เป็นเศษส่วนแท้6ส่วน8ก็เป็นเศษส่วนแท้7ส่วน8ก็เป็นเศษส่วนแท้ใช่ไหมครับแล้วก็8ส่วน8เป็นเศษส่วนแท้ไหมครับนักเรียน8ส่วน8เป็นเศษส่วนแท้ไหม คำตอบคือไม่ใช่ครับ เพราะเศษส่วนแท้เราบอกแล้วครับตัวเศษต้องน้อยกว่าตัวส่วนแต่นี่ตัวเศษกับตัวส่วนทำไมกันเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นจำง่ายๆเลยครับง่ายเลยเศษส่วนแท้คือตัวเศษก็คือด้านบน น้อยกว่าด้านล่างแค่นั้นเองครับเราจะเรียกว่าเศษส่วนแท้นะครับเพราะนั้นนักเรียนต้องรู้จักเศษส่วนแท้แล้วนะครับต่อไปเราไปรู้จักเศษส่วนเกินนะครับเศษส่วนเกินนะครับก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับเศษส่วนเกินก็คือเห็นไหมครับเศษตัวเศษน้อยกว่า ตัวล่างไม่ครับเท่ากันนะครับถ้าเมื่อไรที่ตัวเศษเท่ากับตัวส่วนมันจะเป็นจำนวนเต็ม1ชิ้นนะครับจะเป็นจำนวน1เลยเพราะว่าเต็มแล้วอ่ะไม่มีการแบ่งแล้วคือเต็มทั้งชิ้นมันจะไม่มีการแบ่งแล้วก็จะอ่านว่า เศษ2ส่วน2ก็คือ1นั่นเองก็คือ1นะครับเพราะฉะนั้นเศษ2ส่วน2ตัวล่างเท่ากับตัวบนไหม เท่ากันตัวล่างตัวบนตัวเศษน้อยกว่าตัวล่างไหมไม่ใช่เศษส่วนแท้แต่จะเป็นเศษส่วนเกินนะครับจะเป็นเศษส่วนเกินนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น1นะครับ1นะครับไม่ใช่เศษส่วนแท้นะถ้าตั้งแต่เท่ากันเมื่อไหร่ไม่ใช่เศษส่วนแท้นะครับอันนี้คือ1ให้นักเรียนรู้เลยนะครับถ้าระบายเต็มเมื่อไหร่เราจะแทนคำว่า1ทันทีนะครับ อ่ะไปดูรูปที่2อันนี้จะอ่านว่าเศษ12ส่วน8เห็นไหมครับนักเรียนสังเกตครับด้านบนทำไมครับด้านบนมัน มากกว่าด้านล่างเห็นไหมครับนี่12นี่8เพราะนั้นเนี่ยเลยเป็นเศษส่วนเกินเห็นไหมครับเกินเลยเห็นไหม ชื่อบอกตรงๆเลยว่าเศษส่วนเกินเลยนะครับเศษส่วนเกินนะครับอ่ะ เศษส่วนเกิน เศษ12ส่วน8อ่ะเขียนอีกแบบได้ไหมก็ครูบอกว่าถ้าระบายเต็มแล้วต้องเป็น1ถูกไหมก็เนี่ยระบายเต็มแล้ว1ชิ้น เพราะนั้นเป็น1ได้ไหมเป็นได้ครับก็จะเป็น1ตรงนี้เหลือเท่าไหร่นะครับแยกกันนะครับตรงนี้เหลือเท่าไหร่1 2 3 4ก็เป็น4ส่วน8ก็จะได้ เขียนได้เป็น1เศษ4ส่วน8ดูคำอ่านให้ดีนะครับ1เศษ4ส่วน8เวลาอ่านจะอ่านจำนวนเต็มก่อนนะคือที่ระบายเต็มเนี่ยเราจะเรียกว่าก็จะเป็นจำนวนเต็มนะครับเราจะเรียกว่า1เศษ4ส่วน8นะครับอ่านค่าที่เต็มก่อนนะ1เห็นไหมเศษ4ส่วน8อ่านเหมือนเดิมเลยแต่ว่าอ่านค่าที่เต็มก่อนนะครับ อ่ะ รูปต่อไปครับไปดูรูปที่3นะครับ รูปที่3เนี่ย จะระบาย16ส่วน6มายังไงนะครับเมื่อกี้ครูก็ลืมให้ดูนะว่าทำไมถึงเป็น12ส่วน8นะเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับว่าเป็น16ส่วน6ได้ไงนะครับนักเรียนก็นับตรงที่ระบายสีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16เห็นไหมระบาย16ส่วนก็เลยเป็น16ส่วน6ส่วน6ไปไหนนับแค่อันเดียวนะครับว่าแบ่งเป็นกี่ส่วนนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับนับแค่ชิ้นเดียวพอนะครับเพราะทุกชิ้นแบ่งเป็น6ส่วนเหมือนกันหมดนะครับ ก็จะได้16ส่วน6นะครับ16ส่วน6เขียนอีกแบบหนึ่งได้ไหมก็ตรงนี้ระบายเต็มไปแล้วตรงนี้คือ1ตรงนี้คือ1แล้วอะที่ครูบอกไว้ได้ครับได้นะครับก็1รวมกับ1เป็น2ก็จะได้2เศษอะไรเนี่ยเหลืออะไร1 2 3 4 2เศษ4ส่วน6นั่นเองครับ2เศษ4ส่วน6นะครับ เศษ4ส่วน6เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้มาแล้วครับอ้าวแล้วไอ้ที่2เศษ4ส่วน6 1เศษ4ส่วน8เราเรียกว่าอะไรครับเราจะเรียกว่าจำนวนคละนะครับจำนวนคละคือเราจะไม่เรียกว่าเศษส่วนเกินเพราะอะไรครับเพราะว่าข้างบนนักเรียนดูตรงนี้นะครับ ด้านบนนี่ ทำไมครับ น้อยกว่าด้านล่างยัง น้อยกว่าแล้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับแต่ไม่เป็นเศษส่วนแท้เพราะทำไมครับมีค่าอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับถ้าเศษส่วนแท้จะต้อง ไม่มากกว่านะครับอันนี้มันแปลงมาจากค่าที่มากกว่าเห็นไหมครับ หลักการสังเกตง่ายๆเลยครับก็ตรงนี้แหละครับถ้ามีห้อยด้านหน้าเมื่อไหร่นะครับเป็นจำนวนเต็มเมื่อไหร่ที่ระบายเต็มเราจะเรียกว่าจำนวนคละทันทีนั่นเองครับ ตรงนี้เราเข้าใจแล้วเนาะระหว่างจำนวนคละเศษส่วนแท้เศษส่วนเกินนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียนต่อนะครับเป็นการเปลี่ยน เศษส่วนเกินนะครับให้เป็นจำนวนคละมีวิธีการเปลี่ยนอย่างไรนะครับมีวิธีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับเอาครับถ้าอย่างรวดเร็วเลยคือการตั้งหารนะครับ ถ้าอย่างรวดเร็วเลยนะครับก็คือการตั้งหารนั่นเองครับการตั้งหารนะครับ ตั้งหารเพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวครูทำให้ดูเลยกันถ้าคือครูวาดรูปกลับไปนะครับคือส่วนน่ะก็คือมองตัวล่างนะครับ8ก็คือจะมีรูปรูปหนึ่ง และแบ่งเป็นออกเป็น8ส่วนส่วนละเท่ากัน1 2 3 4 5 6 7 8โอเคได้แล้วปึ๊บ อันนี้ครูวาดให้ดูนะครับอาจจะไม่เท่ากันนะแต่จริงๆนักเรียนต้องใช้ ตีตารางให้เท่ากันนะครับไม่เหมือนครูนะครับอ่ะก็ระบายทั้งหมด12ส่วนระบายไป1ส่วน2ส่วน3ส่วน4ส่วน5ส่วน6ส่วน7ส่วน8ส่วน9ส่วน10ส่วน11ส่วน12ส่วนได้แล้วเพราะนั้นตรงนี้ระบายเท่าไหร่ครับ เต็ม1ตรงนี้เต็ม1แล้วถูกไหมส่วนตรงนี้ระบาย1 2 3 4เศษ4ส่วน8นั่นเองครับเห็นไหมครับถ้าเกิดวาดรูปได้ไหมได้นักเรียนก็วาดได้ครับแต่ว่า ถ้าเลขเยอะๆนักเรียนจะวาดไหวไหมถ้าส่วนพันน่ะ ส่วนแสน ส่วนหมื่นส่วนร้อยก็พอเงี้ยนักเรียนวาดไหวไหมครับ แบ่งเป็นร้อยส่วนเงี้ยไม่ได้ครับ เพราะนั้นนะครับเรามีวิธีการหามาให้เลยโดยการนำไปตั้งหาร เวลาตั้งหารนักเรียนก็ หารตั้งหารได้เลยครับ12ตั้งครับหารด้วย8 8อะไรได้12 8 1 8 8 2 16 16เกินกลับมา1 8 1 8ลบกันเหลือ4จบเลยแค่นี้จบครับ ได้1ก็ได้1เหลือเศษ4เศษตรงๆเหลือเศษ4แล้วก็ไปใส่ส่วน8แค่นี้เองครับนักเรียนก็มาใส่ เห็นไหมครับได้1กับเศษ4เห็นไหมครับ นักเรียนก็มาเขียนอย่างนี้ได้เลยครับส่วนตัวล่างก็มาจาก ตัวปกติเลยครับแค่นี้เองตั้งหารแล้วเอาตัวค่าที่ได้จากด้านบนน่ะที่เราหารเนี่ย มาใส่เป็นค่า ตรงกลางนะครับค่าด้านหน้านะครับตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เศษเหลือเท่าไหร่ก็มาใส่กลับไว้นะครับเหลือเศษ4ส่วน8แค่นี้เองครับนักเรียนก็จะได้แล้วก็คือการตั้งหารแค่ครั้งเดียวก็จบเลยครับ ครับเพราะนั้นเมื่อเราเปลี่ยนจาก เศษส่วนเป็นจำนวนคะคราวนี้เราก็จะเปลี่ยนจากจำนวนคะเป็นเศษส่วนเกินกันมั่งครับ ก็เหมือนกันครับหลักการก็คล้ายๆกันเมื่อกี้เราหารคราวนี้เราคูณอย่างไรนะครับ ก็คือสมมุติว่าครูก็เอาเลขตัวเดิมเลย1เศษ4ส่วน8จะเปลี่ยนกลับไปเป็นจำนวน เป็นเศษเกินได้อย่างไรวิธีการนะครับก็คือค่าตรงกลางคูณตัวส่วนแล้วบวกบนนะครับก็คือ1คูณ8 1คูณ8ได้8นะครับ1คูณ8เท่ากับ8ถูกไหมครับ8พอได้8แล้วก็8ไปบวกกับเศษที่เหลือ8บวก4เท่ากับ12นะครับ ส่วนเดิมนะ ก็ได้แหละแค่นี้เองนะครับก็คือถ้าจำเป็นคำพูดง่ายๆนะครับ นักเรียนก็ จำเป็นง่ายๆคือกลางคือค่าตรงกลางนะครับกลางคูณล่างบวกบนนะครับ กลางคูณล่างบวกบนนะครับนักเรียน เดี๋ยวครูพิมพ์ให้นะครับ กลาง คูณ ล่าง บวกบนนะครับอันนี้นักเรียนจำไว้ใช้ได้เลยครับ กลางคูณล่างบวกบนนะครับนักเรียน ก็คือตัวกลางไปคูณด้านล่างก่อนแล้วมาบวกด้านบนนะครับนี่แหละก็คือจะเปลี่ยนกลับไปเป็นเศษส่วนเกินได้เลยครับเห็นไหมครับได้12ส่วน8ซึ่งเท่ากันไหมครับ เท่ากันไหมครับตัวกลางคูณล่าง1คูณ8ได้8บวกอีก4 8บวก4เป็น12ได้และ12ส่วน8เห็นไหมค่าเท่ากันเลยเพราะนั้นการแปลงก็คือถ้าแปลงจาก เกินมาคะหาร เกินมาคะหารถ้าคะไปเกินคูณนะครับ ก็คือถ้าด้านบน มากกว่าด้านล่าง พอมากกว่าก็ต้องลดค่าลงก็คือไปหาร แต่พอมาเป็นจำนวนคละแปลงกลับเนี่ย ข้างบนทำไมน้อยกว่าด้านล่างน้อยกว่าด้านล่างก็ต้องเอาไปคูณเพื่อให้ค่าเพิ่มกลับไป นะครับดูดีๆครับถ้าเกิดว่าค่ามากกว่าก็หารให้ค่าลดลงแต่ถ้าค่าน้อยกว่าก็คูณให้ค่ากลับไปแค่นั้นเองนะครับเพราะนั้นนักเรียนก็ลองทำแบบฝึกหัดมานะครับลองทำดูครับว่าได้ไม่ได้ถ้าทำไม่ได้ก็ทักมาถามในกลุ่มไลน์ได้เลยนะครับแบบฝึกหัดครูก็ให้ไปทั้งหมด2ส่วนนะครับส่วนแรกก็จะเป็นตอบเศษส่วนแท้กับเศษส่วนเกินนะครับส่วนที่2ก็ให้ทำนะครับเปลี่ยนค่าเป็นจำนวนคละ จำนวนคละเป็นเศษส่วนเกินเศษส่วนเกินเป็นจำนวนคละนะครับก็ลองทำมาดูนะครับถ้าทำไม่ได้ก็ทักมาถามได้ตลอดเวลานะครับครูยินดีตอบเสมอครับก็สัปดาห์นี้ครูก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ